ณเดชน์ เล่าโมเมนต์วาเลนไทน์ เฉลยมีแหวนแต่งงานซ่อนในดอกไม้ไหม ผ่านพ้นช่วงวันวาเลนไทน์มาแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละคู่รักในวงการบันเทิงสาดความหวานใส่กันแบบไม่ยั้ง และคู่ที่ถูกจับตามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคู่ของพระนางซุปตาร์ ณเดชน์ ญาญ่า ที่ในปีนี้ทั้งคู่ชวนกันดินเนอร์ที่คอนโดแบบเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความรัก ทำแฟนคลับฟินตัวแทบแตก ล่าสุดวันนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณเดชน์ได้ออกมาเผยโมเมนต์วันวาเลนไทน์ว่า มีเวลาว่างเตรียมตัวในครั้งนี้เยอะเลย ปีนี้เราไม่ได้บอกอะไรเขา แค่บอกว่าเราจะทำอาหารให้กิน วันนั้นญาญ่าถ่ายงานเสร็จ และผมกำลังจะออกไปเอาดอกไม้ เราก็เจอกันพอดี น้องถามว่าเราจะออกไปไหน ด้วยความที่เราโกหกไม่เก่งก็บอกว่าจะไปเอาดอกไม้ และได้ออกไปด้วยกัน ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในดอกไม้ ถ้ามีต้องเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ผมก็เข้าใจผู้หญิงว่าระเบียบคอนโดก็คงไม่เหมาะกับการขอแต่งงานเท่าไหร่ เห็นแก่หน้าพ่อแม่เขาบ้าง